ท่านผู้ชมวันนี้น้อง Tammy จะมาแกะของขวัญวันวาเลนไทน์มาดูกันว่าของขวัญวันวาเลนไทน์ของ Tammy เป็นอะไรกัน น้อง Tammy ลองแกะเลยค่ะ ดูซิเป็นอะไรคะ
ขนม
ลุ้นๆโอ้เป็นขนมมีขนมอะไรบ้าง หนูดูซิมีขนมอะไรบ้างคะ นี่ขนมอะไรคะ
นี่หนู เอ็ม
M&M หรอลูกใหญ่มากปะเนี่ย
มันลูกเล็กเหมือนสี่เหลี่ยม
ลูกเล็กหรอ แล้วมีอะไรคะ อะไรเนี่ยว้าวช็อกโกแลตเฟอเรโร
ช็อกโกแลต
ว้าว อะไรคะ ช็อกโกแลตเฟอเรโร แล้วมีอะไรอีกอ่ะ หมดยัง หมดแล้ว
แล้วนี
และนี่คืออะไรคะ
่
ว้าวดอกกุหลาบนี่กินได้ไหมคะ อันนี้กินได้ไหม ทำไมกินไม่ได้อ่ะ ฮะ
เพราะว่ามันเป็นว่า
ว้านี่กินไม่ได้นะอันตรายนะคะ
มันให้เล่นเฉย
ใช่
ให้เล่นแบบรูปปั้น
ดังนั้นสิ่งที่กินได้ก็มีแค่3อย่างนี้เห็นไหม
หนูอยากกินหนูอยากกิน
หนูอยากกินอะไรคะ ลองแกะดูเลย
เลย
แกะดูเลยค่ะ แกะได้ไหม เดี๋ยวพ่อแกะให้มา
อย่างแล้ว
พ่อแกะมาแล้ว ว้าว อร่อยไหมอันนี้ขึ้นหน่อยค่ะ โอเค สวยแล้ว ให้พ่อกินด้วยได้ไหม ไหนของพ่อให้พ่อกินหน่อยค่ะ
สีเหลือง
เก่งมากโอ้ Tammy เป็นคนมีน้ำใจมากดูสิ ให้สีเหลืองกับพ่อด้วยดูสิ น้องๆอยากกินไหม M&M เนี่ย
สีเขียว
สีเขียว ไหนพ่อขออีกสิคะ
ช็อกโกแลตมันชอบความเป็นเขียว
นี่ Tammy ให้สีเขียวกับพ่อด้วย
พ่อดู เสียง
มีสีอะไรคะ
เสียงช็อกโกแลตอะ เสียงช็อกโกแลต
มีสีอะไรอีก
ยัง
Tammy อยากกินโฟเรโร่ไหม อันนี้ให้พ่อกินได้ไหมคะ พ่อกินเลยนะ
แต่ว่ามันอร่อย อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมโฟเรโร่เนี่ย
มันหวานมาก
มันหวานมากเลยใช่ไหม
แต่มันไม่เปรี้ยวนะ
Tammy เคยกินไหมคะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย จะลองชิมไหม ลองชิมเหรอ เดี๋ยวจะให้น้อง Tammy ลองกัดโฟเรโร่ ดูว่าเป็นยังไง
ทำไมแล้ว
นี่โฟเรโร่เอาไหม ทำไมคะไม่เอาทำไมอ่ะ
กินไป
พ่อคืออร่อยมากเลยนะ
คืออันนี้ก็กินไม่ได้นะ
ไหนอ่ะ
มันเป็นขยะ
ขยะกินไม่ได้ค่ะ
ขยะกินไม่ได้
Tammy หนูบอกลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคไหมคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ
อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ